สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีก 2 นัดกลางสัปดาห์ดีกว่า วันนี้เป็นเกมที่ 6 ประจำวันพุธที่ 16 กันยายนนั่นเองนะฮะ เริ่มกันที่เชียงใหม่ FC ครับเปิดบ้านเสมอกับราชนาวีไป 1-1 เกษตรศาสตร์เสมอเชียงใหม่ยูไนเต็ด 3-3 ศรีสะเกษ FC แพ้คาบ้านให้กับสมุทรสาครไป 0-1 นครปฐมก็แพ้ให้กับชัยนาทไป 1-2 หนองบัวพิชยะวันนี้เปิดบ้านเสมอกับอยุธยายูไนเต็ดไป 1-1 ระนองฮะวันนี้เฉือนเอาชนะขอนแก่น FC ไป 2-1 แพร่ยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มเอาชนะทางลำปาง FC ไป 3-0 แล้วก็ปิดท้ายด้วยอุดรธานีเอาชนะ MOF ศุลกากรไป 2-0 นั่นเลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้อันดับ 1 ก็เป็นแพร่ยูไนเต็ดครับเก็บไป 13 คะแนน อันดับ 2 เชียงใหม่ยูไนเต็ด 12 คะแนนเท่ากับทางหนองบัวพิชยะที่เป็นอันดับ 2 ร่วมครับมี 12 คะแนนเหมือนกัน ประตูยิงได้เท่ากันเสียเท่ากันประตูได้เสียบวกเท่ากันหมดเลยนะฮะมาที่อันดับ 4 เป็นราชนาวีมี 11 คะแนน อันดับ 5 ชัยนาท 11 คะแนนเหมือนกัน อันดับ 6 ระนองฮะ10 คะแนน อันดับ 7 อุดรธานี 9 คะแนน อันดับ 8 เชียงใหม่ FC 8 คะแนน แล้วก็อันดับ 9 เป็นขอนแก่นยูไนเต็ดที่ยังไม่ได้เตะครับตอนนี้มีอยู่ 7 คะแนนไปต่อกันที่อันดับ 10 ฮะตอนนี้เป็นนครปฐมมี 7 คะแนน อันดับ 11 MOF ศุลกากร 7 คะแนน อันดับ 12 ศรีสะเกษ FC 7 คะแนนเหมือนกัน อันดับ 13 ลำปาง FC มี 6 คะแนน อันดับ 14 เกษตรศาสตร์ 5 คะแนน อันดับ 15 อยุธยามี 5 คะแนน อันดับ 16 สมุทรสาครมี 5 คะแนน หนองบัวอันดับ 17 ครับ อุทัยธานีมี 3 คะแนน แล้วก็อันดับสุดท้ายเป็นขอนแก่น FC เก็บไปแค่ 2 คะแนนเท่านั้นเอง มาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้มีด้วยกัน 3 คนก็มีโดคาโมของขอนแก่นยูไนเต็ด เมลวินของเชียงใหม่ยูไนเต็ด แล้วก็ไฮริสันคาโดโซของชัยนาทฮะที่ซัดไปคนละ 4 ประตู ในขณะที่นักเตะที่แอสซิสต์มากสุดมีด้วยกัน 3 คนนั่นคือลาเฟลโคเอลโยของชัยนาท พิชานนท์ของแพร่ และก็สำเริงของเชียงใหม่ FC ครับที่จ่ายไปคนละ 2 ลูก เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมไทยลีก 2 นัดต่อไปดีกว่าเป็นเกมที่ 7 แล้วนะในสุดสัปดาห์หน้านี้นะฮะก็เริ่มกันที่เสาร์ที่ 19 กันยายน เชียงใหม่ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับศรีสะเกษ FC ราชนาวีเจออุทัยธานี MOF ครับจะพบกับเกษตรศาสตร์ระนองเจอเชียงใหม่ FC แล้วก็อยุธยาเปิดบ้านเจอลำปางต่อกันที่วันอาทิตย์ที่ 20 กันยายนก็จะมีหนองบัวพิชยะพบกับแพร่ยูไนเต็ดชัยนาทเจออุดรธานีสมุทรสาครพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดแล้วก็ขอนแก่น FC เปิดบ้านเจอกับนครปฐมนั่นเอง